วันนี้พาพี่ขวัญให้พามาให้ติดธงมาติดป้ายตรงนี้นะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปมาให้ดูด้วย
ในเขตนี้คือเขต
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาขู่บ้านโป่ง
สัมมารามเรียกว่าสัมมารามก็แล้วกันนะคะ
สัมมาราม นี่ก็คือที่ดินแปลงนี้มันเนื้อที่อยู่
2 ไร่
2 ไร่เนาะ
เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะคะแปลงนี้
แล้ว แบ่งแยกแล้วเนาะ
ใช่เรียบร้อยโฉนดเป็นใบๆออกมาแล้ว
แต่ก็บอกเลยแปลงที่ให้ดูตอนนี้คือแปลง2 ไร่
ใช่
มันจะติดถนน2 ด้าน
ด้านนี้เป็นถนนลาดยาง
อันนี้อยู่ที่38 เมตร
แล้วก็ทางฝั่งนู้น
แต่เป็นถนนหินคุกนะมันอยู่ที่90 เมตร
เนี่ยค่ะยาวๆไปตรงนู้นเลย เนี่ยค่ะ
นี่เข้าไปข้างในแล้วส่วนทางนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไรถนนโคกสูง
โคกสูงหนองเป็ด
เข้ามาจากปากทางเข้ามาถึงเนี่ย
ใช่ค่ะ
80 เมตร
เพราะว่าเส้นนี้ค่ะมันสามารถวิ่งไปเมืองกาญก็ได้แล้วหรือว่าจะกลับไปที่บ้านโป่งก็ได้ค่ะ
ถ้ากลับไปบ้านโป่งก็เท่าไหร่นะ27 กิโล
27 กิโลมาจากโรงพยาบาลบ้านโป่งนะคะ
ก็คือแปลงนี้มีไฟฟ้าให้แล้วน้ำประปามีให้แล้ว
เห็นชัดๆเลยนะคะ
ครบเลย
แล้วเราก็มีไฟ UFO พี่เรียก UFO
อันนี้เรามีไฟให้
มีไฟส่องสว่าง
ด้านในเข้าไปก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนอีกนะ
ใช่ค่ะ
แปลงนี้ถ้าคุณจะไปโรงเรียนไปวัดไปตลาดนัดนะวันนี้มีตลาดนัดไปร้านค้าร้านขายของชำนะ850
อืม
เมตร3 นาที
อืม
ถึงเลยของกินมี
ใช่แล้วก็มีพวกร้านต่างๆนะคะข้างหน้าเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยโอ่งทองคำ
ครับ อาจจะมีโอ่งทองคำตั้งอยู่หน้าปากซอย
<laughs> ใช่
ขับรถเลี้ยวเข้ามาเลย
แล้วก็ขายรถเนาะขายรถยนต์นะคะขายรถมือสองอยู่ตรงนั้นเลย
เรียบร้อย นี่เผื่อใครสนใจก็ลองแวะมาดูได้นะแปลงนี้มันจะมาจากเขาเรียกอะไรเซ็นทรัลนครปฐมนะ ประมาณเท่าไหร่50 กิโล
ใครถ้าเกิดว่ามาทาง
ลองดู
M81 เนี่ยถือว่าใกล้มากเลยนะมาลงแล้วก็วิ่งต่อมาอีกนิดเดียว
นี่ เดี๋ยวถึงเลยเผื่อใครแบบอยากรู้พี่กงพี่กัดอะไรให้โทรหาพี่ขวัญเลยพี่ขวัญขอเบอร์นะจ๊ะ
092-663-9424 ค่ะ
จดนะเผื่อไม่ทันขออีกทีจ้ะ
092-663-9424 ค่ะ
โทรมาสอบถามว่า เท่าไหร่อะไรยังไงได้เลย กระซิบนอกจากแปลงนี้มันจะมีแปลง1 ไร่ด้วยนะ
1 ไร่ 620,000 บาท
ลองรีบโทรมาเผื่อมีคนอื่นโทรมาแล้วเอาไปก่อนนี่
ได้
พามาดูก่อนตัวอย่างสนใจก็ลองติดต่อหาพี่ขวัญได้เลยหรือเบอร์นี้ก็ได้นี่นี่ตามนี้เลยนะ
ลองดู <laughs> มีได้จริงๆเรามีกัน3
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
เบอร์เนาะ
สะดวกเบอร์ไหนโทรเบอร์นั้นนะนี่
ใช่
เป็นน้ำจิ้มให้คุณผู้ชมก่อนสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูได้เลย
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ